สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องจอนทูป Channel และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่ วัดเขาสิงโต อำเภอเมือง แห่งจังหวัดสระแก้ว บริเวณนี้คือลานกว้าง หน้าเข้าถ้ำวังนาคาครับ ไป เราไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้กัน นี่ก็จะเป็นศาลองค์เทพเจ้าของจีนครับ กราบไหว้ขอพรกันครับ กราบไหว้สักการะขอพร องค์พระองค์ใหญ่ องค์นี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบริเวณทางด้านหน้าเข้าถ้ำวังนาคาแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าสักการะขอพรถ้ำพระพุทธก่อนนะครับ ไป เราเข้าถ้ำพระพุทธไปพร้อมๆกันเลยและนี่คือบรรยากาศและบริเวณภายในถ้ำพระพุทธครับกราบสักการะขอพรองค์พระพุทธที่อยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะลงไปภายในถ้ำวังนาคาพร้อมๆกัน และตอนนี้เราก็อยู่กันบริเวณหน้าเข้าถ้ำวังนาคาแล้วนะครับ ไปเพื่อนๆเราเดินลุยเข้าไปพร้อมๆกัน ก็จะมีรากของต้นไม้ปกคลุมบริเวณหน้าทางเข้าทำให้ดูเข้มขลังมากๆกันไปเลยทีเดียวนะครับ และก่อนที่จะเข้าไปภายในบริเวณถ้ำก็จะมีศาลพ่อปู่ฤาษีให้กราบสักการะขอพรกันก่อนเข้าถ้ำครับ เมื่อกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเสร็จแล้วเราก็เดินลุยเข้าถ้ำวังนาคาไปพร้อมๆกันครับ ทางเข้าก็จะแคบๆนิดนึงนะครับ ต้องเดินกันด้วยความระมัดระวังไม่งั้นจะเกิดการบาดเจ็บได้ บริเวณนี้คือส่วนที่แคบที่สุดภายในถ้ำวังนาคานะครับต้องเดินกันด้วยความระมัดระวังเลย เมื่อเราผ่านจุดที่แคบที่สุดแล้วเราก็เดินเข้าไปภายในถ้ำกันเลย ภายในวังนาคานี้ทางวัดก็จะประดับประดาไปด้วยไฟแสงสีดูสวยงามมากๆเลยครับ นี่คือถ้ำน้ำทิพย์ภายในวังนาคาครับ ไปเราเดินเข้าไปกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวังนาคากัน ระหว่างทางเดินก็จะมีหินงอกหินย้อยที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้นมาอย่างสวยสดงดงามกันไปเลยครับ กราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวังนาคาไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ กราบสักการะขอพรองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชไปพร้อมๆกันครับ กราบสักการะขอพรองค์ปู่ชัยสิทธิ์นาคราช กราบสักการะขอพรองค์ปู่ชัยวานนาคราช ไป เราเดินเข้าไปต่อด้านในกันเลย ทางก็จะมีความคับแคบตามซอกหินกันนะครับเพื่อนๆ ต้องเดินกันด้วยความระมัดระวัง นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปสู่ทางออกของถ้ำนะครับเพื่อนๆ เราต้องเดินกันไปเรื่อยๆ และระหว่างทางเราก็ชมหินงอกหินย้อยที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วย สวยงามมากๆเลย เห็นแสงแดดแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงทางออกของถ้ำแล้วนะครับ ก็จะมีศาลตายายให้เราได้กราบสักการะขอพรกันเป็นที่สุดท้ายหลังออกจากถ้ำครับ ทางวัดก็ทำบันไดเหล็กให้อย่างดี เดินสะดวกสบายมากๆครับ ไป ไปกันต่อเลย เขาสิงโตลูกนี้ก็จะเป็นเขาหินปูนบวกกับธรรมชาติเต็มๆ อุดมสมบูรณ์มากๆ เดินสะดวกสบาย นี่ก็จะเป็นองค์พญาครุฑที่ด้านบนเป็นครุฑลำตัวเป็นคน หางจะเป็นนาคครับ ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปขึ้นสกายวอล์กชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาของวัดเขาสิงโตกัน ก่อนที่เราจะขึ้นชมวิวที่สกายวอล์กเราก็ต้องกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่กันก่อนครับ และก็ชมวิวสวยๆของที่นี่ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้นมาครับ สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลยครับ สวยมาก ตอนนี้เราเข้าไปกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนครับ กราบสักการะขอพร องค์ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พญาศรีสวาบ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลและปลอดภัยก่อนขึ้นเขาครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เดินลุยขึ้นเขาไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ นี่ก็จะคือองค์พญาศรีสวาบที่เรากราบสักการะบูชากันไปเมื่อตะกี้ มาถึงทางขึ้นแล้วเราก็เดินขึ้นไปพร้อมๆกันเลย ระหว่างทางขึ้นเราก็ชมธรรมชาติสวยๆกันไปด้วย ถูกใจคนชอบธรรมชาติกันไปเลย เดินไปสู่เส้นทางธรรมชาติเพื่อไปยังจุดชมวิว และตอนนี้เราก็ได้เดินกันมาถึงประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ก็แวะชมวิวกันหน่อย และตรงที่เราหยุดพักนี้ก็จะมีศาลา ซึ่งด้านในก็ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์ครับกราบสักการะขอพรแล้วเดินไปกันต่อ สามย่าหลานแข็งแรงมากๆเลยเดินนำผมไปนู่นแล้ว ดูคนอายุเกือบเจ็ดสิบครับแข็งแรงมากๆเลย ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงตรงที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ เข้าไปกราบสักการะกันดีกว่าครับ กราบไหว้สักการะขอพรรอยพระพุทธบาทไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ และตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของเขาสิงโตลูกนี้กันแล้ว นั่นก็คือจุดชมวิวสกายวอล์กสามร้อยหกสิบองศา บันไดบริเวณช่วงสุดท้ายนี้มีความชันมากๆเลยนะครับ เด็กและผู้สูงอายุต้องเดินกันด้วยความระมัดระวัง ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นมาถึงจุดชมวิวสกายวอล์กสามร้อยหกสิบองศาของวัดเขาสิงโตกันแล้ว ไปชมวิวสวยๆให้หายเหนื่อยกันไปเลย ไปชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาให้หายเหนื่อยกันไปเลยอีกครั้งครับ ถึงแดดจะจัดแต่ก็ไม่ร้อน พัดลมด้านบนนี่แรงมากๆเลย อีกสักรูปละกัน สายถ่ายรูปคงถูกใจ สามย่าหลานเดินไปเคาะระฆังก่อนเลย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการพิชิตยอดเขาสิงโตแห่งนี้ ถึงเวลาที่ผมจะไปตีระฆังเพื่อพิชิตยอดเขาแห่งนี้แล้ว ไปเลย รูปสวยๆอีกสักรูป นี่ก็จะเป็นสกายวอล์กพื้นตะแกรงเหล็กที่ผมกำลังเดินอยู่ ก็จะดูหวาดเสียวกันนิดนึงนะครับ คนกลัวความสูงถ้าจะขึ้นก็ต้องทำใจกันหน่อย ก็จบกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กด Subscribe ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง จอน ทูป Channel และที่สำคัญกดสนับสนุนรายได้ทุกช่องทางให้ช่อง จอน ทูป Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ